แล้วพอตื่นเช้ามา อีกหลังจากคืนนั้นใช่ไหมคะหนูก็กลับมาบ้าน กลับมาประมาณเที่ยงเขาก็เหมือนทักแชทมาหาหนูว่าเขาอะเหมือนตำรวจลงที่ห้องเขา
เฮ้ย
เขาก็โทรมาหาหนูว่าให้หนูอะไปดูให้หน่อยว่ามีตำรวจอยู่หน้าห้องไหม
คือเขาหนีแล้วเลยใช่ไหม
หนูก็บอกโอเค
เขาหนีเลย
ไม่ค่ะเขาไม่ได้หนีค่ะเขาอยู่ในห้องค่ะแต่ว่าแค่แบบไม่กล้าเปิด
แล้วให้หนูเนี่ย ซึ่งอยู่ที่ไกลกว่า ช่วยมาดูหน่อยว่าตำรวจไปหรือยัง
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
Club Friday
One Night Stand
คุณออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ออนค่ะ One Night Stand มีอะไรคุยกัน
ค่ะ
อ่าเรื่องมันเริ่มมาจากว่าพอดีว่าหนูรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสองสามเดือนอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุยกันแต่ยังไม่เคยเจอกัน
อืม
อ่าส่วนตัวหนูตอนแรกอะ
คุยกันผ่านแอปเหรอคะสอง แบบคุยกัน
ใช่ค่ะ
อืม
คุยกันผ่านแอปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวหนูอะมีแฟนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็เหมือนแอบคุยมาเรื่อยๆ
แต่พี่อยากเข้าใจ เช่น การที่เราคุยกับคนคนหนึ่งแบบไม่เจอหน้าเจอตากันเลย และพอวันหนึ่งเลิกกับแฟนได้ สาม วัน เธอขอไปอยู่ด้วยหน่อยสิ อืม ออนมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะว่า กับคนที่เราคุย ๆ กันมานั้นเนี่ย มีความน่าไว้วางใจ หรือว่าพร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงในการเดินทางไปหาเขาอะ
ไม่ไม่ได้แบบว่าแบบขอไปอยู่ด้วยค่ะเหมือนเหมือนแค่เจอกันคืนนั้นคืนเดียวแล้วพอตื่นเช้ามาอีกหลังจากคืนนั้นใช่ไหมคะหนูก็กลับมาบ้านกลับมาประมาณเที่ยงเขาก็เหมือนทักแชทมาหาหนูว่าเขาอะเหมือนตำรวจลงที่ห้องเขา
เฮ้ย
หนูว่ารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาเสพ
อื้อฮือ
อ๋อ เขาเสพยา
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วโดนตำรวจจับ
แล้วเหมือนคืนนั้นคืนที่หนูไปหาเขาอะมันมีรถของคนในอพาร์ตเมนต์อะหายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนพุ่งเป้าไปว่าต้องเป็นเพื่อนของของเจ้าของห้องเนี้ยก็คือเพื่อนของคนที่หนูคุย
อือฮึ
เขาก็เลยเหมือนแจ้งตำรวจเรื่องรถหายแต่ว่าพอมาตรวจเจอแล้วเขาเจอเสพแต่เรื่องรถหายอะเขาไม่รู้
อืม
อืม แต่ยังดีนะว่าหนูกลับไปเสียก่อน
ความสุ่ม ความสุ่มเสี่ยงนั้นเห็นไหมออน
เออ
พี่บอกแล้วแบบความสุ่มเสี่ยงมันมีอยู่จริง ๆ นะ
เออ
ต่อให้หนูบอกว่าไปเจอแค่คืนเดียวเองค่ะพี่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ว่าเขาจะยังไงก็ตาม นี่ไง วันรุ่งขึ้นตำรวจมาโดนจับเรื่องยา
ใช่ค่ะ
แล้วหนูทำไงคะ?
เขาก็โทรมาหาหนูว่าให้หนูอะไปดูให้หน่อยว่ามีตำรวจอยู่หน้าห้องไหม
คือเขาหนีแล้วเลยใช่ไหม
หนูก็บอกโอเค
เขาหนีเลย
ไม่ค่ะเขาไม่ได้หนีค่ะเขาอยู่ในห้องค่ะแต่ว่าแค่แบบไม่กล้าเปิด
แล้วให้หนูเนี่ย ซึ่งอยู่ที่ไกลกว่า ช่วยมาดูหน่อยว่าตำรวจไปหรือยัง
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะช่วยมาดูหน่อยว่ามีตำรวจไหม
อืม อือฮึ
พอหนูไปถึงก็คือเหมือนเขาเปิดประตูให้ตำรวจแล้วเขานั่งอยู่บนรถตำรวจแล้ว
อ้าว
อืม โดนจับ
อ้าว
หนูก็เลยตัดสินใจโทรหาเขาว่าให้ไปดูให้ไปหาไหม อยู่โรงพักใช่ไหมให้ไปหาไหมเขาก็เหมือนตอบกลับมาว่ามามาหาหน่อยหิวซื้ออะไรมาให้กินด้วย
อืม
อืม
หนูก็ยังดันทุรังที่ว่าอ่าไปหาเขาซื้อของไปให้เขาไปนั่งอยู่กับเขาสักพักหนึ่งเนี้ย
ค่ะ ๆ
จนจนเหมือนตำรวจเขาก็เหมือนแบบให้ให้กลับบ้านเขาก็เหมือนพูดว่าเออยังไงก็โดนเนี้ยยังไงก็ต้องต้องติด
อืม
หนูก็กลับบ้านมาแล้วก็มันเคว้งอ่ะพี่มันมันรู้สึกว่าเฮ้ยแค่คืนเดียวเองเหรออะไรเงี้ย
อ้าว ก็เขาเสพยาอะลูก
อืม
<chuckles> แล้วตอนเย็นหนูก็เลยกลัวเขาจะไม่มีอะไรกินหนูก็ไปส่งข้าวส่งน้ำให้เขาประมาณสองวันค่ะ
ค่ะ
ส่งข้าวส่งน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
จนวันที่สามมันต้องส่งขึ้นศาล
ค่ะ
เขาก็ให้หนูไปไปกับไปไปพร้อมเขาที่ศาลเหมือนไปฟังคำตัดสินนะคะ
อืม
หนูก็ไปแล้วพอศาลตัดสินออกมาหนูก็เป็นคนจ่ายตังค่าปรับให้เขา
เขาไม่มีใครในสังคมของเขาเลยเหรอคะ คนในครอบครัว เพื่อน ทำไมเหมือนออนเป็นคนเดียวในของ
อ่าเขามีแม่
ใน ในชีวิตเขาเลยอะ
เขามีแม่ค่ะแต่เหมือนแม่เขาไม่มีแม่เขาก็เหมือนหันมาหาเราว่าเออหนูมีไหมลูกเขาเราก็บอกเขาประมาณว่าอ่าหนูกำลังคบอยู่กับกับลูกชายเขากำลังเหมือนคุยคุยกันเพิ่งคุยอะไร
ค่ะ ๆ
แม่เขาก็เหมือนแบบหนูมีก่อนไหมลูกอะไรเงี้ยหนูก็ตัดสินใจว่าอ่าหนูให้เขา
อืม
เพื่อที่เขาจะได้ออกมา
ค่ะ ตอนนั้น ค เราต้องจ่ายตังค์ประกันตัวเท่าไรคะเนี่ย?
อ่าหนึ่งพันบาทค่ะพอสุดท้ายหนูก่อนที่หนูจะกลับหนูแบบเหมือนขอกอดเขาอะค่ะเหมือนแบบอ่ะขอกอดหน่อยจะกลับแล้วหนูกอดเขาในขณะที่เขาไม่ได้กอดหนูตอบกลับแล้วหลังจากกลับมาหนูก็เลยเหมือนถามเขาไปว่าเหมือนมีคนอื่นแล้วใช่ไหมเขาก็ถามหนูว่ามีคนอื่นแล้วมันมันเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวอะไรกัน
อืม
หนูก็เลยพูดว่าแล้วมาคุยกับมาคุยมาคุยกันทำไมมาคุยด้วยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้คุย
ฮะ
เขาบอกว่ากับเขาเขาเด็กกว่านะคะ
ค่ะ
เขาเด็กกว่าออนเขาก็เหมือนแบบว่ากับพี่อะผมไม่ลืมพี่หรอกแต่มันไม่ใช่ความรักเขาก็พูดกับหนูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันเป็นความช่วยเหลือเท่านั้น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนเขาแค่แบบไม่มีใคร
ต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งในจังหวะนั้นพอดี
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่แต่เราอะคิดไปไกลแล้ว
ค่ะ
หนูไกลมากกว่าความเป็นจริงด้วยลูก อัน อันนี้ อันนี้พี่ต้องพูดตรง ๆ ว่าทางออนเองอะ พี่ถึงบอกว่าหนูใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงมากเลยอะ ไปเจอเขาคืนเดียวก็พอค่ะ แล้วพอไปเจอคืนนั้นแล้วก็โป๊ะเลยนะคะ คือ หนึ่ง โอ้โฮ ไปถึงคดียา ตำรวจจับ ไปจ่ายค่าปรับให้เขา อันนี้อารมณ์ผีผลักเลยนะ อยู่ ๆ แบบ <chuckles> ใครคนหนึ่ง
ค่ะ
หนู
มาเจอกันแล้วแบบเออ
หนูมีความหวังว่าแบบว่ามันจะใช่อะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่
ออนเอาอะไรมาใช่ก่อนอ
โชคดีแล้วแหละ เอาจริงออน
เออ
ถ้า ถ้าหนูเป็นน้องสาวพี่ พี่ก็จะบอกว่าหนูโชคดีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเริ่มต้นจากจุดของการที่เป็นคนแบบใช้ยาเสพติดเนี่ย
ค่ะ
สมมุตินะ สมมุติว่าเกิดไปต่อกันน่ะ พี่ว่าเขาก็คงจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่รอบๆตัวอยู่แล้ว เราจะไหวจริงๆเหรอ
หนูก็วนเวียนกับคุกอะ จริง ๆ นะเพราะว่าหนูก็ต้องไปดูแลเขา
อืม
ส่งข้าวส่งน้ำ อันหนึ่งก่อนออน อันนี้พี่อ้อยอยากรู้เลย ทำไมหนูถึงคิดว่าคนคนนี้น่าจะใช่
หนูไม่รู้อะค่ะ มันมีความรู้สึกแค่เราอยากออกจากคนเก่าแค่นั้นนะคะ
นั่นแหละ พี่กำลังจะพูดถึงเหมือนกันว่ามันคนละเรื่องกันเลยเนาะ
อืม
คือความรักแต่ละครั้งอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมันจบลงอะ
ค่ะ
มันก็จบลงไปแต่ละครั้งเนาะ การเริ่มต้นใหม่แปลว่าเราต้องคิดใหม่ ไม่ได้หมายความว่า อ๋อ เพราะฉันแบบเลิกกับคนนี้ปุ๊บฉันต้องโผล่ไปหาคนใหม่
อืม
คนนี้แบบทำให้ฉันเสียใจ ทำให้ฉันอ่อนแอ ฉันก็เลยต้องไปหาความเข้มแข็งแข็งแรงจากอีกคนนึงให้ได้ภายในแบบสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย วิธีคิดแบบนี้มันจะอันตรายอะค่ะออน
อืม
จริงสองคนเขาไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วจริงๆถ้าหนูบอกว่า อ้าวพี่ดูสิหนูโชคร้ายจากคนเก่า แล้วหนูก็มาโชคร้ายจากคนใหม่อีก ก็ไม่เกี่ยวกันอีกแหละ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าถ้าหนูรู้สึกว่าหนูโชคร้ายจากคนเก่า หนูก็ต้องตั้งสติดีๆ แล้วไม่ทำตัวเองให้โชคร้ายอีกอะ
เออ มันต้องตั้งสติใช่ๆ
แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบ มันเหมือนหนูเดินเข้าไปหาโชคร้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วหนูก็จะบอกว่าดูสิคะพี่ทำไม แล้วถ้าเกิดหนู หนูคบกันต่อไปนะ แล้วต้องเจออะไรมากมายอย่างที่ว่า หนูก็คงจะโทษอีกแหละว่าดูสิชีวิตฉัน ทำไมเจอแต่คนไม่ดี แต่ทั้งหมดทั้งปวง
อืม
เราเป็นคนเดินเข้าไปหาสิ่งเหล่านี้เองนะคะออนเนาะ
มันเหมือนกับว่ายน้ำไม่เป็นอะ แล้วโดดลงไปในน้ำ แล้วอยู่ ๆ มีขอนไม้ผุมาอันหนึ่ง แล้วหนูก็คว้า คือจริง ๆ มันผิดตั้งแต่หนูโดดแล้วอะ
ค่ะ
ใช่เปล่าคะ อ๋อ และอีกอันหนึ่งนะ พี่มีความรู้สึกว่าคนเราถ้ารู้สึกว่าเราเองก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เวลาเลือกแฟนจะมีสติกว่านี้ ออนพยายามจะดึงใครอีกคนหนึ่งเข้ามา อ้าว ตเข้ามาในจังหวะที่พอดีเลยจ้ะ เพราะว่าฉันอยากจะแบบเอาใจไปไว้ที่อื่นพอดี เพราะว่าอยากจะเลิกกับคนเก่า แล้วน้องดูสิว่าหายนะมันก็จะเกิดจากการที่เราไม่ได้เลือกใครให้ดีนั่นแหละ แต่ถ้าออนเป็นคนที่ไม่เป็นไรแฟนไม่ดีฉันเลิก เพราะฉันก็มีความสุขกับการอยู่คนเดียวก็ได้ จนกว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามา และได้พยายามเช็คกันแล้วว่า เอ้ย ก็น่าเสี่ยงอยู่ เฮ้ย ความเสี่ยงน้อย ค่อยโดดลงมามีแฟน ก็ไม่แปลก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูรู้สึกว่าใครก็ได้ผ่านมาตรงนี้ทีเร็ว เร็วๆ ฉันก็อยากจะเลิกคนเก่าพอดี มันมีโอกาสในการเลือกใหม่พลาดสูงมากอะค่ะ ทำให้เจ็บอะ
อย่าตัดสินใจแก้ปัญหาเพราะเพียงแค่คำว่าสงสารนะคะออน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เนาะ เพราะเรื่อง เรื่องนี้มันไม่ เรื่องของความรักมันไม่ใช่เรื่องแค่สงสารอย่างเดียวไง
ใช่ๆ
ความรักไม่ใช่เรื่องการทำบุญทำทานอะ
แล้วก็ไปกรวดน้ำเอาอะ
สงสารสงสารเดี๋ยวไปกรวดน้ำเอานึกออกปะ
<chuckles>
ความรักมันคือคนคนหนึ่งที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปอีกนาน และเราควรจะต้องมีความสุขตามสมควรนะคะ
เวลาเลือกใครเลือกอย่างใช้สติค่ะ เลือกคนที่เรารักมากๆและรักกันทั้งคู่ อย่าเลือกใครเพียงเพราะว่าตอนนี้ว่างพอดีอะค่ะ คนนั้นเขาไม่เอาเรา เรามาทางนี้ดีกว่า อย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่ใช่ค่ะ มันจะแค่เพิ่มสถิติอกหักให้ตัวเองอะนะคะ
นะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday One Night Stand.